ในคติชนของชาวอินเดียจะได้ถือว่าพระราชาเปรียบเสมือนอวตารแห่งพระนารายณ์หรือพระกษัตริย์ ส่วนพระยาครุฑเป็นบริวารเป็นอาญาเป็นราชยบูชาตาแห่งแผ่นดิน เพราะฉะนั้นนะครับการบูชาในเรื่องของอำนาจบารมีจะยกบารมีแก่การบูชาพระยาครุฑ นามของพระยาครุฑนะครับมีมากมาย ในการบูชาที่เราจะได้รู้จักคือพระยาสุบรรณนั่นแปลว่าสีขนเหมือนทองคำ พญาเวนไตยคือเจ้าแห่งปักษา ในการบูชาพญาครุฑนี้นะครับ หริโอมผู้ศรัทธาหรือผู้ใดที่มีกิจการมีบริวารมากนะครับเทพเจ้าผู้ดลบันดาลพลังอำนาจอีกหนึ่งภาคปางจะนิยมบูชาแห่งพญาครุฑคู่กับพระพิฆเนศเช่นเดียวกันนั้นถือว่าเป็นเทพเจ้าผู้ดลบันดาลความมีอำนาจความมีชัยชนะในคัมภีร์ต่างๆจะเป็นรามายณะไวยชนพนิกายศิวาปุราณะก็ได้กล่าวในเรื่องของตำนานการเกิดของพญาครุฑและพญานาคแบ่งแยกกันไปนะครับวันนี้อาจารย์ก็นำคัมภีร์ของไวยชนพนิกายมาเล่าเรื่องของตำนานประกรณ์นำของพญาครุฑ